คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด หากมีผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เอาละค่ะเพื่อนๆ กราบสวัสดีนะคะ พี่ๆน้องๆและทุกๆคนด้วยจ้า วันนี้อยู่กับค่าย UFAPJ แปดแปด ในเกมสล็อตที่มีชื่อว่า Jewel of Prosperity ค่ะทุกคน ก็เป็นเกมหีบทองคำนั่นเองนะจ๊ะ อ่า วายเต็มเลยนะ scatter ก็มีค่ะทุกคน ไป เดี๋ยวเราจะมา bet ที่เบาๆแล้วกันนะจ๊ะ อ่า สักสิบหกค่ะ สามสิบรอบหมุนไปเลยค่ะ รอบแรกนะจ๊ะ โอ้โห scatter ทุกคน อีกตัวเดียว โอ้โห นะคะ ทั้งหมด แปดสิบ ค่ะทุกคน และยังได้รอบหมุนฟรีอีกนะทุกคน มาเดี๋ยวเราแปลงสัญลักษณ์นะคะ ที่ตกเป็น Y ค่ะทุกคน อ่า มาแล้วค่ะ น้ำเต้านะคะ เป็น Y จ้า เริ่มเลย รอบแรกของเราในการหมุนฟรีนะคะ นี่ก็คือถ้าเข้านี่ก็คือได้ฟรีเลยนะทุกคน มาแล้วค่ะ ตัว K และตัวแยกค่ะ อ่า ได้เปลี่ยนน้ำเต้าหนึ่งตัวเป็น Y นะคะ ดอกนี้กระดิ่งและตัว A แล้วก็สัญลักษณ์สีเงินนะทุกคน โอ้โห Y เพิ่มอีกสองตัวค่ะ กระดิ่งสิบ แล้วก็ตัว K King นะคะทุกคน มาแล้วค่ะ ตัว A และตัว Q Queen นะคะ ไปต่อค่ะ นะคะ ตัว A ค่ะ เปลี่ยนสัญลักษณ์ไหม โอ้ ไม่เปลี่ยนนะทุกคน จะเป็นช่องสีม่วงๆเท่านั้นที่เปลี่ยนนะคะ รอบสุดท้ายของเราจ้า Y ห้าตัวนี้ ตัว K ตัว A แล้วก็สิบค่ะทุกคน รวมทั้งหมดนะคะ เรากวาดมาได้เท่าไหร่ สี่ร้อยแปดสิบแปด ค่ะ โอ้โห รับรางวัลกันเลยจ้า รอบแรกของเรานะคะ รอบที่สองนะคะ มาเปลี่ยนจำนวนการ bet บ้างค่ะ เป็น bet ต่ำสุดเลยนะทุกคน เป็น bet ที่ min สุดนะคะ scatter มาหรือเปล่านะคะ โอ้โห เมื่อกี้ bet สิบหกนะ scatter มาเลยสามตัวนะคะทุกคน อันนี้เบาๆบ้างค่ะ ฟันมาเรียบแล้วค่ะทุกคน อ่า มาเลยจ้า อีกสามรอบของเรานะคะ อ่า รอบที่สี่จ้า อุ้ย scatter สองตัว เสียดายอ่ะ อ่า ดอกนี้มาแล้วค่ะ แปดนะคะทุกคน สัญลักษณ์สีเงินนะคะ อ่า อีกยี่สิบสามรอบของเรานะจ๊ะ K King ค่ะทุกคน ยี่สิบสองรอบนะคะ อีกยี่สิบเอ็ดรอบจะชนะกับอะไรน้ำเต้านั่นเองนะคะ น้ำเต้าสีเขียวนะ อ่า ตัว A มาแล้วดอกนี้นะคะ ยี่สิบเจ็ดค่ะทุกคน สวยนะคะ น่าสวยมาก อีกสิบแปดรอบของเรานะคะ หีบทองคำคือแบบระเบิดเลยนะทุกคน อ่า มาแล้วจ้า สัญลักษณ์สีเงินนะทุกคน ตัว K King ยังมาค่ะทุกคน ดอกนี้นะคะ อีกสิบสี่รอบของเราครับ มาแล้วค่ะกระดิ่งตัว Y แล้วก็ตัว A นะคะ A and มดนะคะทุกคน อีกสิบสองรอบของเราค่ะ โอ้โห สมบัติกระจายเลยค่ะงานนี้นะคะ อีกสิบเอ็ดรอบนะคะ ไปต่อเรื่อยๆเลยค่ะ อ่า อีกเก้ารอบค่ะทุกคน คุ้มแล้วนะ อ่ะ scatter อีกสักหนึ่งตัว ไป โอ้โห น่าเสียดายนะคะทุกคน มาแล้วค่ะ สัญลักษณ์สีเงินนะคะ ไป อีกหกรอบของเราค่ะ อีกห้ารอบของเรานะคะ โค้งสุดท้ายแล้วนะทุกคน มาแล้วค่ะ กระดิ่งนะคะ อ่า scatter ตัวเดียวอีกนะคะ อุ้ย มีให้ลุ้นแทบทุกตาทุกคน อ่า มาแล้วค่ะ ตัว Y และตัว Q Queen ค่ะ ไปค่ะ รอบสุดท้ายของเรา โอ้ย ดอกท้ายยังมานะคะ ตัว A ค่ะ อ่า วันนี้นะคะ เราก็บวกเกือบห้าร้อยค่ะทุกคน สำหรับใครที่อยากลองเล่นเนี่ย สามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า